น อ่ะครับผมโอกาสหน้าเชิญใหม่นะจ๊ะ <laughs> น่ารัก อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้รับอะไรดีครับคุณวีวี
อยากได้แป้งเด็กน่ารักไปเล่นสงกรานต์นะคะ
นี่เลยครับผมแป้งเด็กน่ารักลายริ้วรุ่นดั้งเดิมเลยนะครับเข้ากับบรรยากาศสงกรานต์นะครับผมแบบไทยๆเป๊ะๆ
ดีจังเลยค่ะแต่มีหลายสีแบบนี้เหมือนกันไหมคะพี่
ไม่เหมือนเลยครับเพราะว่าสีชมพูเนี่ยเป็นอะลันโทอินนะครับผมเนื้อแป้งเนี่ยจะละเอียดอ่อนส่วนสีม่วงเนี่ยเป็นคาโมไมล์นะครับผมช่วยให้ปกป้องผิวที่บอบบางสีฟ้าเนี่ยขมิ้นชันนะครับผม
เหรอคะ ค่ะ
บรรเทาผดผื่น
โอ้โห
และสีเขียวเนี่ยน้ำนมข้าวนะครับมีวิตามินอ ีช่วยผิวชุ่มชื้น
อุ้ยงั้นเอาสีเขียวค่ะสูตรน้ำนมข้าวผิวจะได้ชุ่มชื้นไม่แห้ง
และที่สำคัญนะครับผมน่ารักของเราเนี่ยยังมีแอลกอฮอล์เจลและก็แอลกอฮอล์สเปรย์นะครับผมพกพาในการเล่นสงกรานต์การ์ดอย่าตกนะครับ
โอ้โหคุณพี่นี่รอบกัดจริงๆเลยค่ะ
รอบคอบรอบกัดน้ำหมานะครับ
โอ้ยงั้นหนูเอาทั้งแป้งเอาทั้งแอลกอฮอล์เจลเอาทั้งแอลกอฮอล์สเปรย์เลยค่ะ
ดีมากเลยครับผมและที่สำคัญนะครับสินค้าน่ารักของเราสั่งทางออนไลน์ได้แล้วนะครับ
โอ้โหสะดวกมากเลยค่ะ เลิศอ้าวพี่กระต่า
คืออะไร ไม่ได้ครับผม
ย นี่ได้ข่าวว่าแฟนใหม่พาไปเลี้ยงวันเกิดที่โรงแรมหรูหรอ
ก็ใช่นะสิเขาพาฉันไปเลี้ยงบนยอดตึกอุ้ย หรูมากนี่ไม่อยากจะคุยเลยนะแต่ละเมนูที่สั่งมาเนี่ยจานละเป็นพัน
น่าอิจฉาจังเลยอ่ะ
นิดนึงนะนี่แบบคิดรวมๆเลยนะ มื้อเนี้ยน่าจะราคาเหยียบหมื่นนะ
โอ้ ยเหยียบหมื่นมันเป็นมือพิเศษอะเนาะ
แต่พอกินข้าวเสร็จเนี่ย
ค่ะ
เขาพูดออกมาคำหนึ่งด้วยน้ำเสียงจริงจังนะฉันเนี่ยนิ่งไปเลยทำอะไรไม่ถูก
อุ้ยเขาขอแต่งงานใช่ไหม
เปล่าเขาบอกว่าเลี้ยงพี่ด้วย
เป็นแบบนี้ฉันเลิกแหละ เลิกไปเลยไม่เอา
นี่ส่วนแกเนี่ยวิวีเลิกหรือยัง
กับแฟนเหรอคะ
เลิกยุ่งเรื่องชาวบ้านหรือยังเห็นถามชาวบ้านเขาไปทั่วเลย
เลิกไม่ได้นะสิ
ว่าแต่เมื่อกี้คุยเรื่องอะไรกันอยู่อะ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์น่ารักวันเดย์พลัสสำหรับเด็กแรกเกิด